Mooi hè?
Rondje.
<laughs> Regenboog. ไม่ทานรู้ว่าแม่ทานก็เอาให้แม่ เป็นลูกที่ดีมาก
สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ และสุขสันต์วันสงกรานต์ถึงพี่น้องชาวไทยทุกๆคนเลยนะคะ มาพบกันอีกแล้วเช่นเคยค่ะกับอีสานฮอลแลนด์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลิซ่ารักสัตว์เหรอลูกลิซ่าชอบสัตว์ ไอตัวอะไรนะ มันคือ ตัวอียอหรือเปล่า ตัว โพนี่ ใช่ไหม ม้าโพนี่
ค่ะ และตอนนี้นะคะ ดอก Prunus นะคะ ก็เริ่มที่จะเบ่งบานออกดอกสวยงามสะพรั่งนะคะ สีชมพูละมุนละไมมากเลยค่ะ เป็นดอกไม้อีกหนึ่งชนิดนะคะ ที่แม่บ้านอีสานฮอลแลนด์นั้นชอบมากเลยค่ะ ทุกๆปีนะคะ จะเดินมาชมแถวนี้ทุกปีค่ะ แล้วก็จะถ่ายรูปทุกปีเลยนะคะ อดใจไม่ไหวค่ะ เห็นแล้วคืออดใจไม่ไหวที่จะถ่ายรูปนะคะ เขาจะออกดอกนะคะ ช่วงใกล้ๆกับวันอีสเตอร์นั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงวันอีสเตอร์แล้ว อีกไม่กี่วันเองค่ะ ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เดินชมดอก Prunus เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ แม่บ้านนะคะ ก็พาน้องลิซ่านะคะ มาเลือกซื้อรองเท้าให้กับพี่ลูกัสนะคะ เพราะว่าพี่ลูกัสใส่รองเท้าค่อนข้างเปลืองนะคะ ไม่อยากที่จะซื้อของยี่ห้อดีๆให้น้องลูกัสนะคะ แต่ก็คือเอาคู่ที่แบบ พอใส่ได้แล้วก็สวยงามนะคะ ของแม่บ้านก็มีเล็งๆไว้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวค่อยซื้อทีหลังเนาะ เดี๋ยววันนี้เอาของน้องลูกัสก่อนนะคะ ค่ะ ก็ อ่า ราคาย่อมเยานะคะ แล้วก็สวยงามนะคะ เหมาะกับลูกัสค่ะ เพราะว่าลูกัสไม่ว่าจะยี่ห้อดีเมื่อก่อนนี้ก็เคยซื้อนะคะ Adidas Nike นะคะ ก็ไม่เคยคุ้มกับเงินที่เสียไปนะคะ ตอนนี้ก็เอาประมาณคู่ละ ยี่สิบ กว่ายูโรประมาณนี้ก็พอค่ะ
Lassen Sie. Leuk. Oh.
Kijk eens, hier zijn er heel veel.
ไม่ชอบเหรอ
Kijk, hier zijn er heel erg veel.
Ja, heel veel. Pak maar. Pluk maar. ลิซ่าชอบ
Oh, kijk eens.
อ้าว <laughs> ลมพัดใส่หน้าหมดแล้วไม่เป็นไรแล้ว โอ้ mooi hè? Lucas, probeer te lopen. Lucas, probeer te lopen. Lopen. Aan de kant. Daar.
Geef die schoenen mee?
Nee.
Ik vind de schoenen wel mooi.
Mooi hè?
Vind jij die schoenen mooi of niet? Kap, kap.
สำหรับ
Sarah.
รองเท้าใหม่
En Sarah mij.
เอาไปลองเกียร์ขอบคุณครับ
Kap, kap.
สำหรับ
Samlap.
รองเท้า
Rondau.
ใหม่
Mij.
<laughs>
Tekenen.
Wat is dat?
Het is een rondje.
<laughs> Ja, regenboog.
Ja.
Lucas, wat, wat maak je, Lucas?
Een gouden hukje. En ik maak een regenboogrondje.
<laughs> Ja, mooi.
Dat hukje
Die vind ik mooi.
vind ik. Huh?
Ik, ik vind, uh, er kan ook uh, bloemen, zeg maar, bloemen of vinden. Lijkt op bloem, lijkt op allebei.
Of,
Vinden of bloemen kan allebei.
of het, um,
Je moet het.
of het is een standbeeld.
<laughs>
Dit is van goud.
Nee, ik wil niet uit. Ik moet toch nog een dagen denken.
สวัสดีค่ะ
Uh, niet toekom.
สวัสดีครับ เอาอีกครั้ง
Kap.
มองมองโทรศัพท์ เอาพูดอีก สวัสดีครับ
Kap.
อืม โอเค กินได้
Even niet.
ค่ะ มากิน ข้าวด้วยกันนะคะ
Ik kan echt niet wachten op eten.
วันนี้แม่บ้านนะคะ แม่บ้านกับลูกๆกินกันสามคนนะคะ พ่อบ้านเลิกเลิกงานดึกนะคะ วันนี้สองสามทุ่ม เพราะว่าพ่อบ้านมีประชุมนะคะ ก็กินข้าวที่ทำงานเลยนะคะ ลิซ่า เดี๋ยวลิซ่า ลิซ่ากินอันนี้ ลิซ่าก็กินเมนูเดียวกันนี้นะคะ วันนี้ทำกุ้งเทมปุระให้เด็กๆนะคะ หรือกุ้งชุบแป้งทอดนะคะ แล้วก็มันฝรั่งค่ะ มันฝรั่งหรือเฟรนช์ฟรายนั่นเองนะคะ เอากินคนเดียวหมดไหมนั่น เฮ้ย กินลูกกิ
Super lekker vind ik dat.
นเออ เดี๋ยวให้มันเย็นก่อนแล้วค่อยให้มันแบบไม่ค่อยร้อนก่อนแล้วให้ลิซ่า
Mm.
อร่อยแล้วลูก วันนี้มาม่าทำอาหารถูกใจไหม Vandaag maak ik zo lekker voor jou? Wat moet je zeggen?
Kap.
พอไปส่งเพื่อนลูกัส วันนี้มีเพื่อนมาเล่นที่บ้าน เราก็พากันเดินไปส่งเพื่อนลูกัสนะคะ แล้วก็พอกลับมาก็มาทำอาหารให้เด็กๆทานเนาะ วันนี้เอาแบบง่ายๆนะคะ วันนี้ ส่วนแม่ก็มาม่าเกาหลีค่ะ มาม่าเผ็ดนะคะ เผ็ดมาก แต่ไม่ใช่มาม่าแบบแห้งนะคะ เป็นมาม่าแบบน้ำเนาะ รสชาติเผ็ดจัดจ้านเย็นหรือยังให้ลิซ่าเล่นสิ เดี๋ยวมาม่าเอาผ้าเช็ดมือให้นะลูก
Mama, je hebt het echt super lekker gemaakt.
โอเค thank you well.
อืม For hand schoonmaken อันนี้ spicy กินไหม
Dit stuk kan jij toch opeten, lekker hier op.
อืม อืมพวกกินหางกุ้ง
Want, want ik vind dat een stuk
อืมมามากันเออหางกุ้งกับกรอบก็กินได้อืมแล้วเห็นมามาจิ้มน้ำจิ้มมันเนาะแซ่บเนาะ
Ja. Snap je?
อืมแซ่บแซ่บอยู่เนาะเข้ากันกับมาม่าวันหลังจะทำกิมจิไว้ทานอยู่ค่ะ กิมจิเวลาซื้อแบบที่เขาทำแล้วตามร้านเอเชียแพงมากเลยนะคะ ยังไม่เคยทำเอง
Ik weet het. Heb je dit van een kleine kanaal gemaakt?
อืมนี่สุกหลายมันเย็นแล้วให้ลิซ่าเอาลูกเอา Tomaatjes. กินบัตตัดด้วยนะ
Huh?
บัตตัด
Mm.
แม่ไม่กินนะ
Ik vind het wel lekker.
แม่กินมาม่าแล้ว
Is het bordje dan voor mij?
ผมเยอะลิซ่า
Leg bij hier.
น้องลิซ่าก็กินอยู่นี่ไงก็ปล่อยให้เล่นไปเลยน้องลิซ่าวันนี้ให้ให้ลองกินเองเล่นจะเล่นมากกว่าแล้ว
Ik wil twee schepjes, want ik vind het super lekker.
อืมวันศุกร์วันศุกร์เดี๋ยวพาไปตลาดวันศุกร์ลูกัสลูกัสวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะคะลูกัสปิดเอ่อหยุดเรียนนะคะเป็นวันวันอีสเตอร์นะคะหยุดวันศุกร์ถึงวันจันทร์เลยนะคะหยุดทั้งหมดสี่วันใช่ไหมลูกนะ Tot maandag ben je vrij dan En morgen Paasdag.
Ja, dan moet ik naar school.
Yes. Nee พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้วันวัน
Maar morgen moet ik wel naar school.
พฤหัส
Dan moet ik met, dan moet ik chocola met me en de knakworstjes.
อืม อืมพรุ่งนี้กินอาหารเช้าร่วมกันในห้องเรียนนะคะลูกัสกับเพื่อนๆเนาะก็ต่างคนต่างเตรียมอาหารแบบเอ่อแต่ละเด็กแต่ละคนผู้ปกครองก็เตรียมอาหารไปให้นะคะก็คือไปทำกินร่วมกัน
Hier, mama.
เอ่อเป็นเอ่อวันสำหรับวันอีสเตอร์นะคะก่อนที่จะปิดปิดสี่วันเนาะ
Mama. Uh, zie je dat wel?
อืม
Hallo.
เอ้า หางกุ้งไม่ทาน รู้ว่าแม่ทานก็เอาให้แม่
Was, was dat stuk van een
เป็นลูกที่ดี มาก ให้แม่กินหางกุ้ง แม่ก็กินได้เพราะว่ามัน
Dit stuk vind ik echt een beetje vies.
มันกรอบไง ทอดแล้วไง ถ้าปกติไม่ทอดก็ไม่กินหรอก คนสวยอร่อยไหมลูกลิซ่าอร่อยไหมคะ เอาอันนี้เป็นกินหางกุ้งหนูไม่กินหางกุ้งลูก นี่กินฝั่งนี้ฝั่งนี้
Is
อร่อยมากไหม
Wat moet ik dan zeggen?
อร่อยมากครับ
อร่อยมากครับ
<laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอีสานฮอลแลนด์ด้วยนะคะ ลูกัสฝากหน่อยลูกฝากกดไลค์กดแชร์
Volg mij กดแชร์
ฝากกดไลค์
ฝากกดไลค์
กดอะไรอีก เป็นอหย่าง ฝากกดไลค์กดอะไรอีกครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ